เฮีย เฮียต้องช่วยผมนะ
เอ็งเป็นไรวะ
เอกสารมันเยอะเป็นกองเลยเนี่ยผมไม่รู้จะจัดเที่ยวรถยังไงเลยเนี่ยเฮียผมหาตาแตกหมดแล้วเนี่ยแล้วรถขนส่งของเรานะก็ออกไปหมดแล้วเนี่ยเฮียผมจะเช็ครถยังไง
เอ็งก็โทรตามสิวะ
ผมจะโทรยังไงเฮียรถมีต้อง10-20 คัน โทรไปก็ไม่รับไม่รู้คันไหนว่างไม่ว่างสายไหม้หมดแล้วเนี่ยเฮีย แล้วลูกค้านะก็โทรมาตามโทรมาเช็คยิกยิกเลยนะเฮียเฮียต้องช่วยผมนะ
ช่วยโทรเหรอ
ช่วยแก้ปัญหาเนี่ยแหละเฮีย
จะให้อัวช่วยยังไง
ผมรู้จักคนหนึ่งน่าจะช่วยเราได้เฮียเขาชื่อโหน่ง
โหน่งไหนวะ ฮัลโหลคุณโหน่งเหรอ
ครับเฮีย
เห็นลูกน้องผมบอกว่าคุณช่วยงานขนส่งของผมได้ช่วยยังไง
เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับ GIZTIX TMS เราเป็นโปรแกรมบริหารงานขนส่งที่ช่วยลดขั้นตอนในการจัดส่งสินค้า ขายได้มากส่งได้มากตรงเวลาไม่มีปัญหาครับ ส่วนโปรแกรมตัวนี้ช่วยใครช่วยอย่างไรนะครับ ส่วนแรกก็คือช่วยพนักงานจัดส่ง ให้วางแผนจัดเที่ยวงานขนส่งให้ง่ายที่สุด ส่วนที่ 2 ก็คือเรื่องการติดตามรถขนส่งผ่านระบบ GPS ได้รวดเร็วแม่นยำและว่องไว รวมไปถึงการจัดการ หลักฐานการจัดส่งทุกจุด เพื่อเป็นหลักฐานและสรุปค่าใช้จ่ายให้ได้ง่ายที่สุด มากไปกว่านั้นนะครับ GIZTIX ก็ยังช่วยคนขับรถด้วยในการส่งใบงานขนส่งผ่านแอปพลิเคชันของมือถือ ได้แก่ข้อมูลสถานที่จัดส่งข้อมูลสินค้า และเวลาในการจัดส่ง ตรงนี้ทำไปเพื่อให้คนขับรถเนี่ย ลดข้อผิดพลาดในการจัดส่งให้ได้มากที่สุด และที่สำคัญ ฝ่ายจัดส่งจะได้ไม่ต้องโทรตามบ่อยๆ คนขับรถจะได้ขับรถแบบปลอดภัยครับ GIZTIX TMS ก็คอยช่วยลูกค้าด้วย ลูกค้าซื้อของจากร้านค้าเสร็จเนี่ยก็สามารถติดตามสถานะผ่านช่องทางออนไลน์ได้ทันที ไม่ต้องโทรตามร้านค้าบ่อยๆ ช่วยประหยัดเวลาทั้งคู่ทั้งลูกค้าและผู้ขายสินค้า และที่สำคัญ ทันสมัยมากๆด้วยครับ โปรแกรมตัวนี้ก็ยังช่วยสรุป รายงานการจัดส่งให้กับเจ้าของหรือผู้บริหารได้ดูในแต่ละวัน ว่าส่งครบตามกำหนดหรือไม่ ช่วยลดต้นทุนเพิ่มกำไร เจ้าของสบายใจธุรกิจก็โตวันโตคืนครับผม สุดท้ายนะครับอย่ารอให้เกิดปัญหาแล้วค่อยแก้ จะเล็กจะใหญ่ไม่สำคัญ แต่เริ่มวันนี้ ง่ายที่สุดครับ ถ้าเราเริ่มก่อน เราก็แซงคนอื่น ทำให้ธุรกิจโตวันโตคืน ส่วน GIZTIX เราก็จะทำหน้าที่ที่ดีที่สุดทำระบบ ให้เฮียใช้ได้ง่ายที่สุด
เป็นผมผมใช้นะเฮีย